สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูรอกเปิดเบอร์นะครับ งวดนี้เอาฮาเบอร์ละ100กับเจ้า Daiwa Zillon SV TW นะครับ ตัวนี้เป็นของผมใช้เองเลย ถ้าดูจากคลิปเท็กซัสหลายๆคลิปเนี่ย ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ สภาพสวยเลยเพิ่งล้างมาด้วยนะครับ นี่ครับสะอาดมาก รอยก็จะมีตรงนี้ครับ นิดนึง2จุด พอดีพิงรถไว้แล้วน้องวิ่งชนเบ็ด นี่ครับ ให้ของแต่งไปนิดหน่อยก็คือน็อตนะครับ แล้วก็จุกบิดเขาควายของ REV นะครับ นี่นะครับ หมุนลื่นเลยครับ เนียน อาจจะมีเสียงนิดๆนะครับ ตามสไตล์รอบ7แต่ไม่ดังเลยครับ ไม่น่าเกลียดแต่ลื่นมากเนียนมาก ที่สำคัญตัวนี้หมานมากเลยแหละ ถ้าดูจากในคลิปที่ผม ใช้ เล่นเท็กซัสนะครับ อุปกรณ์ก็มีกล่องให้นะครับ มี จุกปิดเขาควายอันเดิมนะครับ แล้วก็ มีน็อตเดิมให้นะครับผม กล่องไดอะแกรมครบครับ โอเค เปิดให้ลุ้นกันแค่เบอร์ละ100 บาทเท่านั้นครับ100เดียวก็เสียวได้มางั้นนะครับงวด1 กุมภานะครับ จะเต็มแล้วใกล้เต็มแล้วมา รีบมาจองกันแล้ว2ตัวล่างนะครับ ลืมบอกลุ้นเลขท้าย2ตัวล่าง1 กุมภานี้สำหรับลูกค้า YouTube คลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์แล้วมาเล่นกันเลยครับสำหรับนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ